คุณประยุทธ์เนี่ยในช่วงที่คุณยึดอำนาจมาเนี่ยในขณะนั้นเนี่ย คุณเป็นองค์รัฐาธิปัตย์
ค่ะ
นะครับ คุณเนี่ยเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ ฉะนั้นเนี่ย เราจะสังเกตว่าคณะปฏิวัติคณะยึดอำนาจทั้งหลายเนี่ย เขาจะออกนิรโทษกรรมทันที
ใช่
โดยที่ไม่ต้องฟังใครทั้งสิ้นน่ะ
อืม
ไม่ต้องฟังใครทั้งสิ้นออกแล้วมีผลใช้เลย
ค่ะ
ก็คือ เพื่อให้ตัวเองพ้นจากความผิดและความรับผิดทั้งหมดทั้งอาญาทั้งแพ่งทั้งปกครองอะไรต่างๆพวกนี้หมดเกลี้ยง
อืม ค่ะ
นะครับ แม้กระทั่งการกระทำของเขาเนี่ยจะไปกระทบบุคคลที่สามหรือเอกชนก็ตามทีนะแต่พอในแง่ประชาชนเนี่ยจะ
ค่ะ
เรื่องพวกนี้จะถูกยกเว้น แต่พอเป็นพวกที่ยึดอำนาจรัฐประหารกันทำเนี่ยเขาก็ เกลี้ยงเลย
อืม
คือไม่ให้เหลือเลยเอากันแบบคลีนสนิท
อือฮึ
นะ
อืม
อันนี้ก็เหตุผลว่าเขาจะได้ มีอำนาจรัฐในการแก้ไขปัญหาบริหารต่อ ผมนึกออกไหมผมนึกว่า
ค่ะ
คณะปฏิวัติเนี่ยคณะรัฐประหารเนี่ยนะทำสำเร็จก็เขียนอีกแบบหนึ่งทำไม่สำเร็จก็เขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาของประเทศไทยครึ่งครึ่ง
อืม
ครึ่งครึ่งฝ่ายนี้ก็นั่นไป ฝ่ายประชาชนก็ได้มาเหมือนกันครึ่งครึ่งก็คือเหตุการณ์ ทีนี้ คุณประยุทธ์เนี่ย ผมว่าเรื่องแบบนี้คุณประยุทธ์ต้องกล้าหาญ
อืม
เพราะว่าวาทกรรมที่บอกว่าความสงบจบที่ลุงตู่เนี่ย
อืม
มันไม่เป็นจริง
อืม
มันไม่เป็นจริง นะครับ แล้วก็ฉะนั้นก็ควรจะมาพิจารณาเครื่องมืออันนี้ เครื่องมืออันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนทัศนคติทางสังคมเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนสถานการณ์วิกฤตของประเทศเนี่ยให้มันดีขึ้นได้เลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ ก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญทีนี้ในประวัติศาสตร์เนี่ย นะครับฝ่ายนิติบัญญัติก็จะเป็นพระราชบัญญัติ นะครับฝ่ายรัฐบาลก็เป็นพระราชกำหนด
อืมพรก
นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพระราชกำหนดทั้งหมด นะพระราชบัญญัติเนี่ยน้อยครั้งแต่ว่าเมื่อคราวที่
อ๋อ อืม 23
66/23 นั้นนะ เป็นประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะ คือชี้ให้เห็นว่า
อ๋อ
คนที่เป็นผู้นำในทางฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถดำเนินการได้ทันทีเพียงแต่ว่า
ทำได้ ค่ะ
มีจิตที่จะทำหรือเปล่า
อืม
หรือไม่มีจิตที่จะทำฉะนั้นการออกมาพูดเรื่องนิรโทษกรรมในขณะนี้เนี่ย
อืม
ความสำคัญ หรือจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บุคคลที่มาออกจุดประกายเรื่องนี้
อืม
ฉะนั้นสัญญาณต้องชัดจากประยุทธ์ จันทร์โอชา
อืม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 
ว่าจะเอายังไงกับปรากฏการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศในขณะนี้ นะครับ
ค่ะ
คือจากที่ ทำให้ตัวเองดูเหมือนเป็นผู้เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ในขณะนั้น แต่การดำรงอยู่เนี่ยก็เป็นการก่อสถานการณ์ใหม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก่อความขัดแย้งใหม่เหมือนกัน แล้วก็จะให้ประเทศมันเดินกันไปอย่างนี้ไหม
อืม
ประชาชนรู้สึกกันอย่างนี้ไหม
อือฮึ
ซึ่งผมว่าในขณะนี้เนี่ยเป็นความขัดแย้ง ที่รุนแรง มากกว่าทุกครั้งนะ แล้วก็
อืม
มันก็ใกล้ๆที่จะไปคล้าย ปรากฏการณ์เมื่อปี 19 มากขึ้นทุกที อันนี้ต้องระมัดระวังและต้องรีบแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ทีนี้ ในเรื่องของ เวลาสั้นๆในเรื่องของปรากฏการณ์ที่ออกมาในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ที่บอกเรื่องเว้นเรื่องทุจริตเนี่ยเรื่องเว้นเรื่องทุจริตผมว่าสังคมรับได้นะ
อืม อืม
ชัดเจนแล้วแล้วก็ทุจริตเนี่ยมันเป็นปัญหา บ่อนเซาะทำลายประเทศ ที่สำคัญที่สุดอะที่กระทบต่อการพัฒนาประเทศความมั่นคงความเจริญ และไปสัมพันธ์กับความอยู่ดีกินดีของประชาชนอย่างชัดเจน
ค่ะ
นะครับมูลค่าที่ถูกทุจริตไปเนี่ยผมว่า มากมายหลายสิบล้านล้านแล้ว
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ เป็นกันมากแล้วก็การแก้ไขเนี่ยมันก็ไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
โดยเฉพาะการทุจริตที่ชัดเจนก็คือการใช้อำนาจที่ตัวเองมีหรือได้รับเลือกตั้งมาอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
เข้ามาใช้
อืม
ฉะนั้นเรื่องทุจริตเนี่ยในขณะนี้เนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่า สังคมเห็นพ้องต้องกัน
อือฮึ
ว่าไม่ควรจะเอาเรื่องทุจริตที่จะมานิรโทษกรรมให้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอไปติดในเรือนจำมันก็มีอีกกระบวนการหนึ่งอยู่แล้วนะ
อืม
ที่มันต้องได้ใช่ไหมที่เป็นผู้ต้องขังที่ดีที่มีความประพฤติดีต่างๆพวกนี้แต่ว่าก็คือหลักการว่านิรโทษกรรมที่ไม่ให้กับการทุจริตอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทั่วโลกใช้กัน
ค่ะ
นะครับทั่วโลกก็ใช้กันเรื่องทุจริตเนี่ยชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ ไม่มีปัญหาฉะนั้นกรณีที่บอกว่าทุจริตเรื่องทุจริตเนี่ยเมื่อไม่นิรโทษกรรมแล้วจะเกิดกรณีที่ว่า หลายคนอาจจะคิดว่าคุณทักษิณจะได้ไหมอะไรจะไหมอันนี้ชัดเจนนะว่าไม่ได้ผมคิดว่าในขณะนี้ทางคุณทักษิณเองคุณยิ่งลักษณ์เอง ก็ยอมรับได้กับเรื่องพวกนี้นะครับ ส่วน การกระทำอันร้ายแรงโดยพิจารณาจากโทษโดยพิจารณาจากพฤติการกระทำผิดหรือลักษณะการกระทำความผิดเนี่ยเช่นการฆ่า การวางเพลิงอะไรพวกนี้ผมคิดว่าอย่าดัดจริต นะ คือหลายประเทศก็ทำแต่ว่าแน่นอนมีบางประเทศเขาก็ไม่ทำมันแล้วแต่บริบทอ่ะมันแล้วแต่เหตุการณ์ในขณะนั้นที่มันเกิดซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ใครก็คาดหมายคาดเดาไม่ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับคาดหมายคาดเดาไม่ได้แต่ว่าที่ผ่านมา เราให้เต็มรูปแบบ ทุกครั้ง
อืม
โดยเรามุ่งผลต่อความสงบภายในประเทศ มุ่งผลต่อให้ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมกันพัฒนาประเทศนะครับ และการลงโทษในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ลงโทษทางอาญาอย่างเดียวนะมีกฎหมายที่ไม่คำสั่งศาลเนี่ยที่ไม่ใช่โทษทางอาญา แต่มีความรุนแรง นะครับแล้วตัดสิทธิ์ทางการเมือง อันนี้ก็รุนแรงมากนะ
อืม
ยุบพรรคเอ่ย นะตัดสิทธิ์ทางการเมือง5 ปี 10 ปีตลอดชีวิตเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยนี่มัน ก็รุนแรง
อืม
นะครับนี่มันก็รุนแรงเหมือนกัน คือในสภาพเนี่ย บางคนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ ในการกระทำความผิดนั้นๆแต่ว่านั่งเป็นกรรมการบริหารพรรค เข้าใจไหม
อืม
และเรื่องการกระทำความผิดทางการเมืองเนี่ยนะครับหรือการตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ย คือมันเป็นเรื่องที่กฎหมายไปกำหนดให้ผิด
ค่ะ
กฎหมายไปกำหนดให้ผิดเพื่อความสงบ เพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสุจริตเที่ยงธรรมในการเลือกตั้ง
อืม
นะครับฉะนั้นโดยตัวมันเองเนี่ย นะมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วต้องให้สังคมตัดสินนะครับแต่เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เลย เอากฎหมายเนี่ยไปกำหนดให้เป็นความผิด
อืม
ปัจจุบันความผิดต่างๆที่อยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่ามันมีอัตราส่วนครึ่งๆนะครึ่งๆมันเป็นลักษณะความผิดที่มันต้องผิดอยู่แล้ว
อืม
โดยลักษณะทางธรรมชาติโดยสิทธิเสรีภาพโดยอะไรก็แล้วแต่คือมันต้องผิดอยู่แล้ว แต่บางเรื่องเนี่ย กฎหมายไปกำหนดให้มันผิด
ค่ะ
ถ้าไม่ให้มันผิดเนี่ยมันจะบริหารจัดการประเทศยุ่งยาก
อืม
นะครับ ที่สำคัญก็คือว่า เอาละ ในขณะนี้เนี่ยที่มีการปรากฏเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะก็ตามที่ผมพูดก็คือว่าเป็นเรื่องการเมืองการปกครอง
อืม
ไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวอะมันก็คือต้องพูดให้ครบการเมืองการปกครอง ทีนี้จะไปยกเว้นในส่วนของ เรื่องความรุนแรง ย้อนกลับไป ในช่วงความขัดแย้งปี 1619 มีการเข้าป่ามีอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ก็ฆ่ากันนะ
ก็รุนแรงอืม
เอาฆ่ากันจริงๆ
ค่ะ
ถูกป่ะ
ใช้อาวุธ
ตอนเข้าป่าฆ่ากันจริงไหม
ปืน อืม
ก็มีการฆ่ากันจริงอ่ะปี 16ก็ฆ่ากันจริงป่ะ
ใช่ค่ะ
ปี 19ฆ่ากันจริงป่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นประชาชนฆ่าประชาชนเจ้าหน้าที่รัฐฆ่าประชาชน
อืม
ประชาชนทนไม่ไหวก็ฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐก็ฆ่ากันจริงอ่ะตายกันเป็นเบือพูดง่ายๆตายกันเยอะ
อ่า อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ยังตายเพราะมันมีการสู้รบ ในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยเนี่ยทั่วประเทศ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีงานพระราชทานเพลิงศพกันเรียกว่ามากมายมหาศาลนะ ถูกไหม
อืมอืม
แล้วมันก็จะมีอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วก็มีการ ทำลายฐานที่ราชการใช่ไหมมีเผามีทุบมีทำลายและบางอันก็เลยไปถึงเอกชนก็มีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีมาโดยตลอด
อืม อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็น เหตุหรือความเชื่อทางการเมือง
อืม
มันไม่มีเจตนาในทางอาญา
อืมไม่ได้เกลียดชังกันเป็นการส่วนตัว
ไม่ใช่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 
ค่ะ อืม
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นความมุ่งหมายที่จะอยู่ในแผ่นดิน นะในความเชื่อที่เห็นว่าและบ้านเราเนี่ยมันไปไม่ถึงการล้มล้างการปกครองนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะให้ปกครองดีกว่าเดิมได้ยังไง
อืม
เป็นประชาธิปไตยที่มันเต็มที่ ได้ยังไง
อืม
มันอยู่ระดับของมันแค่นี้
ค่ะ
แม้แต่มีเหตุการณ์เข้าป่านะก็เป็นเรื่องที่ เนื้อหาหลักเนี่ยมันเป็นการที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือการปกครอง
อืม
ฉะนั้น คือผมบอกว่า วันนี้ อย่าติดกับรูปแบบ
ค่ะ
ต้องสนใจหลักการ
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็พูดนะ ในพระบรมราโชวาทหรือว่าในอารัมภบทเนี่ยก็บอกว่าทั้งหมดที่มันเกิดปัญหามาเนี่ยมันเป็นเรื่องรูปแบบมากกว่าหลักการ
อือฮึ
พอคุณยึดรูปแบบมันจะเป็นปัญหาถ้าคุณยึดหลักการเนี่ยมันจะไปมันได้
อืม
ไม่มีปัญหาอะไร
อือฮึ
นะครับฉะนั้นก็คือว่า อันนี้ ผมพูดตรงนะขออนุญาตอาจจะโดนถล่มบ้าง แต่ว่าจะให้ดัดจริตจะให้ตอแหลกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ นะครับคือสังคมถ้ามันจะเดินหน้าจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับคำพูดที่ขืนหูบ้าง
ค่ะ
แต่ตรงเจตนาดี
อืม ค่ะ อืม
นะครับและก็เห็นด้วยเห็นควรที่จะต้องมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแต่ข้อกังวลก็คือว่า อย่าเป็นนิรโทษกรรมบัง
อืม
อย่าเอามาบังเรื่องอื่นและเอาเรื่องนี้ฉายออกมาถึงที่สุดเรื่องนี้จะไม่จะถูกนำเป็นชนวนความขัดแย้ง
ค่ะ อืม
อีกครั้งใหญ่
อืม
ในเรื่องมาตรา112 ความเห็นส่วนตัวผมนะความเห็นส่วนตัวผมนะ
ค่ะ
ผมคิดว่า112ก็เป็นเรื่องการเมืองการปกครอง
อืม
เป็นเรื่องความมั่นคงของรัฐเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับความมั่นคงของสถาบันเหมือนกัน คืออะไรที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ที่เป็นภาพใหญ่ๆที่เป็นความขัดแย้งทางการเมืองยังไงสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้รับผลกระทบอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับ
ค่ะ
ถึงไม่ได้ขัดแย้งกันเรื่อง112ก็มีผลกระทบ
อืม
ทีนี้ เรื่อง112เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไป
ค่ะ
ทีนี้เรื่อง112เนี่ย ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะ ไปลองไปดู อายุของผู้กระทำความผิด
อือฮึ
ก่อน
อืม เยาวชนทั้งนั้น
การศึกษาของคนพวกนี้ และรูปแบบระบบการศึกษาเป็นแบบไหน
อืม ค่ะ
เรามีการศึกษาในระบบเนี่ยในเรื่องประวัติศาสตร์ อย่างไรบ้าง
ค่ะ
หน้าที่พลเมืองอย่างไรบ้าง
อืม
คุณค่าของชาติ
อือฮึ
คุณค่าของสถาบันกษัตริย์อะไรต่างๆพวกนี้ คืออย่างที่ผมพูดมาโดยตลอดว่า วันนี้เนี่ย แม้แต่งานเผยแพร่เนี่ยนะ เผยแพร่เขาเรียกอะไรพระราชกรณียกิจเผยแพร่พระเกียรติคุณเผยแพร่ งานสงเคราะห์งานพัฒนางานที่เน้นเรื่องความเมตตากรุณาของท่านเนี่ย แทบจะไม่ได้รับ ความสำคัญเลย อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมีระยะห่างช่วงปลายของรัชกาลที่9นั้นเนี่ย เมื่อท่านทรงประชวร การพบปะการพูดคุยกับประชาชนกิจกรรมที่มีสอดคล้องกับประชาชนมันก็ลดลง
ค่ะ
มันก็เป็นช่วงจังหวะที่มันหายไปพอดี
อืม
ประกอบกับ รัชกาลใหม่รัชกาลที่10พระบาทสมเด็จพระเจ้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็ทรงพึ่งของราช แต่ท่านก็ดำเนินการตามวิถีประเพณีนิติราชโบราณ แห่งกษัตริย์ครบถ้วนทุกประการนะทศพิธราชธรรมครบถ้วนทุกประการ นะครับแต่ความรู้ความเข้าใจตรงนี้ บางที มัน
อือฮึ
ไม่ถูกทำให้รู้ไม่ถูกทำให้เข้าใจ
ค่ะ
แล้วเราก็จะตีความว่าเขาไม่ยอมรับ
อืม
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย สังเกตให้ดีนะ ช่วงต้นๆของการเกิดปรากฏการณ์เนี่ย แม้แต่คนจะโต้เนี่ย ยังโต้ด้วยอารมณ์เลย
ค่ะ
ก็อธิบายไม่ได้อะว่าสถาบันกษัตริย์แบบยังไงนะถึงจงรักภักดียังไงนะก็คือรักพระองค์ท่านพระองค์ท่านเหนื่อยพระองค์ท่านทุ่มเทอะไรเงี้ย
อืม
ก็อธิบายในมุมเนี้ย แต่ในมิติอื่นๆเนี่ยก็อธิบายไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
นะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ กรอบของการเรียกร้องของคนของกลุ่มคนพวกนี้ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
ข้อเรียกร้องยังไม่ได้เกินเลย
อืม
นะครับไม่ว่าจะ ให้ยกเลิก
อือฮึ
112หรือจะแก้ไข
อืม
หรือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ โดยเฉพาะการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยแม้ไม่มีข้อเรียกร้อง
อืม
นะสถาบันกษัตริย์พระองค์ท่าน ท่านก็ต้องอยู่กับ ยุคสมัย อยู่กับสมัยนิยม
อืม
และยิ่งเป็นประมุขเนี่ยยิ่งต้องมองไปข้างหน้าไม่ใช่มองปีสองปีนะ
ค่ะ
ต้องมองเป็น50 ปี100 ปี
อืม
ต้องมองต่างๆเนี่ย มากกว่าปกติ
ค่ะ
ใช่ไหม ทีนี้ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าบอกว่าจะไปยกเว้นเนี่ย
อืม
จะหาเหตุอะไร ที่มันรับฟังได้จะไปยกเว้น
ค่ะ อืมอืมอืม
ฉะนั้นผมคิดว่า ผู้ที่เขียนเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมไม่มองในเชิงอคตินะแต่ผมมองในเชิงความกล้าหาญ
ค่ะ อืม
ในเชิงความกล้าหาญ คือถ้าไปเขียนยกเว้นเลยเนี่ยไปเสนอเนี่ยมันก็เกิดอคติทันทีเกิดความขัดแย้งทันที แต่ถ้าบอกว่า ทำร่างขึ้นมานะครับแล้วก็ไปดอกจันหรือว่าหมายเหตุไว้ว่าเรื่องนี้ มีความอ่อนไหวจำเป็นต้องหารือ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะหารือกับทุกฝ่ายอย่างเงี้ยใครดูร่างมันก็จะง่ายไง ถูกป่ะ
อืมค่ะ
ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเขียนร่างมาว่าไม่เอาเลยแล้วมาบอกว่าเรื่องนี้เรามาปรับกันได้
อืม
อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ที่สำคัญก็คือว่า หนึ่งเอาให้ชัดก่อน
ค่ะ
ว่านายกเอาไหมเรื่องนี้
อืมอืมอืม
เพราะในขณะที่คุณทำได้เนี่ยคุณไม่ทำนะ
อือฮึ
ช่วงขณะหนึ่งคุณเป็นองค์รัฐาธิปัตย์
อืม
แล้วคุณไม่เคยปฏิเสธเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วพวกคุณก็ทำให้กับตัวคุณเองไปแล้ว
อือฮึ
เข้าใจไหม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยเอาให้ชัด
อือฮึ
ว่า ไอ้ที่ว่าความสงบเนี่ยอันเนี้ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญและมีประสิทธิภาพ
อืม
ที่สุด
อืม
นะครับแล้วการทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะทำให้สิ่งที่กระทบกระเทือนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
อือฮึ
มันไม่ได้ยุติลงนะ
ค่ะ
มันไม่ได้ยุติลงเหมือนความขัดแย้งทางการเมืองไม่ยุติลง
อือฮึ
แต่จะอยู่ในรูปแบบที่มีการปรึกษาหารือ
อืม
การรับฟังกันมากขึ้น
ค่ะ
ในขณะนี้ การรับฟังไม่เกิดขึ้น
อืม
คือหูเนี่ยแม่งตั้งรีโมทแล้วคำนี้มากูปังเลย แล้วจะอยู่กันแบบนี้ไปทันทีเพราะต่อไปมันจะไม่ได้สวนด้วยคำพูดไงไม่ได้สวนด้วยปากแล้วมันจะเป็นปากกระบอกปืนมันจะเป็นอะไรมันเกิดขึ้นได้หมดอ่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ฉะนั้น จำเป็นต้องทำและผมเห็นด้วยนะใครที่ออกมาทำเรื่องนี้หมอระวีใช่ไหมกับทีมงานของท่านผมเห็นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ผมเห็นด้วย นะครับก็ให้ทำแต่ว่า
ค่ะ
ให้ทำบนพื้นฐานของความกล้าหาญ
อืม
ที่จะ ต้องทำอย่างแท้จริงและนายกก็ควรจะมาตอบ
อืม
คืออย่าบังกัน
ค่ะ
คืออย่าบังกันหรือว่าทำมาเพื่อ เกมอื่น
อืม
เข้าใจไหมทีนี้ คือถ้าออกมาแล้วไม่ชัดเจนนะครับแล้วจะให้เป็นความขัดแย้งเพื่อไปอาศัยแต้มคูทางการเมืองหรืออาศัยความขัดแย้งแล้วจะได้โชว์
อืม
ให้ บิ๊กตู่เป็นนายแบบอีกอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนี้ไม่สำเร็จ